โอ้โห อ้วนจริงๆ
ค่ะ
เช็คเพศไหมคะ
อันนี้ยังค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อเช็คเพศให้ฟรีนะคะ blue normal สองตัวค่ะ แล้วก็เป็น
ค่ะ
blue pied หนึ่งตัว พี่น้องกันนะคะอันนี้
เดือนกว่า
เดือนนิดๆเองไม่อายุไม่เยอะค่ะ
ราคาเป็นไงคะ คิมสัน
นกฟินนะคะ สีเหลือง
เหลืองทั้งนั้นเลยอ่ะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ เน็ตโตพร้อมทำค่ะ
ค่ะ
เป็น blue turquoise ค่ะ ทางร้านก็มีอาหารอุปกรณ์ แล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงเบื้องต้น
ค่ะ
อาหารเบื้องต้นค่ะ
วันนี้เราไปอัปเดตราคานกที่สนามหลวงสองร้านพี่อั๋นกันค่ะ
อันนี้ลูกป้อนซันค่ะ ป้อนสามมื้อค่ะ โตโตแต่ตัวค่ะ
โอ้โหอ้วน
ยังเป็นลูกป้อนสามมื้ออยู่ค่ะ
อ้วนมาก
กินมื้อละสิบห้าซีซีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทานไข่ผงเป็นแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โห อ้วนจริงๆ
ค่ะ
เช็คเพศไหมคะ
อันนี้ยังค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อเช็คเพศให้ฟรีนะคะ
ค่ะ
ราคา สี่พัน บาทค่ะ
สี่พันนะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวอ้วนเลย
ค่ะพร้อมใบเช็คเพศค่ะ เช็คเพศให้ค่ะ
ค่ะอ๋อ ค่ะ อันนี้จะออกแดงๆใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ค่ะ อันนี้ติดแดง อันนี้เหลืองค่ะ
อันนี้เหลือง ค่ะ ราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ
ค่ะ น้องตามมืออ่ะ
อยากออก
<laughs> ค่ะ เออ อยากเล่นเหรอลูกค่ะ อืม วันนี้ได้เห็นลูกป้อนแค่สองเองนะ
ใช่ค่ะ ลูกป้อนซันหมดขายดีนะคะ ลูกป้อนซัน
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ก็ออกไปเรื่อยเหมือนกัน
ก็ขายง่ายอะค่ะ
<laughs> ขายง่ายค่ะ
ค่ะ
ถ้ารับก็ทางร้านจะเช็คเพศให้นะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ย ว่าไงลูกโชคเก่งแล้วใช่ไหม เก่งสิ
ค่ะ
อ่า เสียง
กินเก่งค่ะ
ว่าไงว่าไง เสียงเหรอฮะ โอ้ตามมือนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คิดว่าเราจะป้อนอ่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ ว่าไงลูก มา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 
อ่ามาลูกมา
มามา ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้ลูกลูกป้อนคิมสันค่ะ
ค่ะ โอ้โห บันเทิงเลย คิมสันมีสามนะวันนี้
ค่ะ ค่ะ มีห้าห้าตัวค่ะ
อ๋อมีห้าค่ะ
มีคอกหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ค่ะ มีคอกหนึ่ง
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่พี่เนี่ย
อ่า อันนี้เดือนกว่าค่ะ
ค่ะ เดือนกว่า
เดือนนิดๆเองไม่อายุไม่เยอะค่ะ
ราคาเป็นไงคะ คิมสัน
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า
จ้ะ หัวหัวปีกเริ่มแดงแล้วนะ
ช่วงนี้นี่ อ่า ปีกเริ่มแดงแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ หัวปีกเริ่มแดงแล้ว หน้าอกเริ่มมาแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โห แข็งแรง แข็งแรง
ราคานี้ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
เช็คให้ไหมคะ ถ้ารับ หรือว่าต้องเพิ่มเงิน
อ่า ลูกค้าต้องจ่ายเองนะคะ เพราะขายไม่แพงค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ น่ะ ดู
กินเก่งทุกตัวเลยค่ะกินสิบสองซีซี
ค่ะกินเก่งทุกตัว
สามมื้อค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกป้อน crimson ค่ะ
อันนี้ก็กิน
อายุน้อยกว่าเมื่อกี้ค่ะ
คอกเดียวกัน
คนละคอกค่ะ
อ๋อคนละคอกค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสองตัวนี้เขาเป็นคอกเดียวกัน
อันนี้สองตัวเป็นพี่น้องกันค่ะ หัวปีกก็เริ่มแดงแล้วนะคะ
ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วถ้าไซส์เล็กราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเท่ากันเลยค่ะ
ค่ะ เท่ากันนะค่ะ
ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ บางคนก็จะชอบอ่อน
ค่ะ ช่วงนี้ crimson ก็ออกเยอะเหมือนกันนะ
ๆ ค่ะ
เป็นฤดูของเขาเหรอคะ หรือว่า
คนคนเลี้ยงเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ เขาออกลูกทั้งปีไหมอ่ะ
ออกทั้งปีค่ะ แต่ว่าฤดูนี้จะเยอะหน่อยค่ะ ก็ก็คือ
ค่ะ
green cheek ฤดู green cheek แล้ว green cheek จะออกเยอะ
ค่ะ
เราก็จะได้เลี้ยงในราคาไม่สูงมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้อ่า อันนี้เป็น blue cinnamon นะคะ ค่ะ อันนี้ตัวละสองพันสองค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มบินแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้ว ก็ตัวนี้ตัวนี้ blue normal ค่ะ
Blue cinnamon สองพันสอง ค่ะ
ราคาสามพันห้าค่ะ
ค่ะ
พี่น้องกันนะคะ
อันนี้
ออกมาสามสีค่ะ ออกมาสามตัวขายไปตัวหนึ่งแล้ว อีกตัวหนึ่งเป็น blue pied ค่ะ
อ๋อ blue pied แต่ว่า blue pied ปล่อยไปละ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
blue pied
ออกมาสามสีเลยค่ะ blue nor blue normal ตัวหนึ่งแล้วก็ blue cin ตัวหนึ่งแล้วก็ blue pied ตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ blue pied ปล่อยไปเท่าไหร่พี่
ค่ะ blue pied เอ่ออายุอ่อนกว่านี้ค่ะสองพัน
อ๋อ อายุจะเล็กกว่าเป็นน้องสุดเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสองพัน
ใช่ค่ะ ลูกค้ารับไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้อ่าพี่น้องกันสามตัวนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็น blue normal blue normal สองตัวค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เป็น blue pied หนึ่งตัว พี่น้องกันนะคะอันนี้
อ๋อนี่พี่น้องกันค่ะ
ค่ะคอกเดียวกันเลยค่ะ
คอกเดียวกันสีสามารถออกได้หลากหลาย
ได้ค่ะ
ตามพ่อแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะพ่อแม่เขาเป็น
ค่ะ
split อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะ
ราคาก็ถ้าออกมาเป็นสีเข้มก็จะได้ตังค์เยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ไซส์นี้ขายสามพันค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าโตเท่าเมื่อกี้แล้วจะเป็นสามพันห้าค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวนี้พันเก้าค่ะ ก็จะถูกกว่านิดนึง
ค่ะ นี่เข้มถ้ายิ่งเข้มก็ยิ่งแพงใช่ไหม <laughs> สีอ่อนก็จะราคาถูกลง
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตอนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
ใช
นกดังม่ากค่ะ เหมือนไปฟาร์มเลยอ่ะ <laughs> เขาเห็นเราอะเนาะเขาก็ร้องขอกิน
ค่ะ ใช่ค่ะดีใจ เนี่ยดีใจ
เออ เสียงดังมาก
อันนี้กินเก่งทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> วันนี้ร้านพี่อั๋นนกโตน้อยเลยอ่ะ
ค่ะ
ซันคอนัวคู่ก็ไม่เจอนะ
ค่ะ หมดแล
ลูกค้ารับ้ไปหมดเลย่ค่ะ
วใช ค่ะ หมดเลย ค่ะ อันนี้นกฟินนะคะ สีเหลือง
เหลืองทั้งนั้นเลยอ่ะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ
มีหลายหน้าเลยอ่ะ
ค่ะ
หน้าเหลือง หน้าส้มใช่ไหม
ค่ะ
หน้าแดง
ใช่ค่ะ
ค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ
ลูกค้าเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เองค่ะ
ถึงเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบหกสิบถึงไหมคะเนี่ย
อ่า สี่สิบ สี่สิบตัวค่ะ
อ๋อสี่สิบตัว
ค่ะ
ค่ะ
โอเคสมบูรณ์ทุกตัวเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ น่ารัก สีเหลือง สีเหลืองล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ
มีทั้งผู้ทั้งเมียนะคะ
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่อะพี่อันเนี้ย
ราคา เอ่อ ตัวละแปดร้อยค่ะ คู่ละพันห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวละแปดร้อย คู่ละพันห้า โอ้ เยอะมากเลยอะ สีเหลืองทั้งนั้นเลย
ค่ะ
สวยๆเลยอะ เพิ่งเข้ากันเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เหลืองๆสวยๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ระเบิดนะคะ
ค่ะ
อันนี้อายุเจ็ด เจ็ดถึงแปดเดือนค่ะ
ค่ะ เจ็ดถึงแปดเดือนก็เริ่มที่จะเข้าคู่ผสมพันธุ์ได้ไหมพี่
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ราคา ราคาตัวละสามร้อยบาทค่ะ
ตัวละสามร้อย เล่นชิงช้ากันสนุกเลยค่ะ <laughs> โชว์เลยอะ โชว์เล่นชิงช้าเลยอะ <laughs> วันนี้มีน้อยไหมคะ <laughs> น้อย
น้อย น้อยค่ะ พอดีขายไปบ้างแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ วันนี้นี่นกขายดีกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้ามาเหมาไป
ค่ะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้เหลือให้เราได้ชมกันน้อยเลยนะลูกค่ะ
วันนี้น้อยหน่อยนะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สามร้อยทุกสีนะ
ใช่ค่ะ
น้องสนุกมากอะตอนเนี้ย
ค่ะ อันนี้นกแก้วฟอร์พัดค่ะ
ค่ะ
อายุเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือน
ค่ะ
มีสีอะไรกันบ้างเนี่ย
เริ่มจะโตกันหมดแล้วค่ะ มีสีเขียว สีฟ้าค่ะ
ค่ะ
ราคาสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยนะพี่
ค่ะ
ค่ะ นกบ้านนี้ชอบเล่นชิงช้าค่ะ <laughs> เจ้าของชอบ <laughs> นกเลยชอบตาม
ค่ะ
<laughs> เล่นกันสนุกเลยนะ
ค่ะ มาเลือกดูได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ เลิฟเบิร์ดไม่ขอบค่ะ
ไม่ขอบนะ
ค่ะ
มีสองตัวเองวันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ้าวหนูเป็นไรลูกหนูกลัวเหรอลูก
ค่ะ ป่าเต้น
เอาเต้น เอาเต้นเต้น โอ้โห
ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่อะพี่
อ่า อันนี้อายุยังน้อยอยู่เลยค่ะประมาณสี่ห้าเดือนเองค่ะ
อ่า สีเขายังไม่ค่อยเต็มใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ตัวใหญ่หน่อยค่ะ
ค่ะ อ่าตัวใหญ่
แต่ยังเด็กอยู่ค่ะ
ค่ะ ไม่ขอบตาเนี่ยจะตัวใหญ่กว่า มีขอบตาใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวอ้วนกว่า
ตัวอ้วนกว่า
ค่ะ
เชื่องกว่าไหมคะ
เชื่องกว่าค่ะ ถ้าลูกมีลูกก็เชื่องกว่าค่ะ
ราคาล่ะคะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เหลือน้อยอีก
น้อยมาก
น้อยมากค่ะ
ค่ะ อันนี้ cockatiel นกโตค่ะ พร้อมทำค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง cockatiel ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ
โตพร้อมทำ
สวยๆ เก้าร้อยบาทค่ะ
เก้าร้อยทุกสีเลยเหรอพี่
ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ กรงนี้ เก้าร้อยค่ะ
ค่ะ มีเข้ามากันอีกไหมคะเนี่ย วันนี้ลูกป้อนก็ไม่เจอใช่ไหม
มีค่ะ เดี๋ยวจะมีฟินเข้ามาอีกค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือราคาเดียวกันหมดนะสำหรับกรงนี้
ใช่ค่ะ เลือกได้เลยสำหรับกรงกรงนี้ค่ะ
ค่ะ cockatiel เขาเช็คเพศก็โดยการจับตะเกียบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ cockatiel
ค่ะ สี normal
อันนี้ใช่ค่ะ สี normal
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่เนี่ย
อันนี้ยังไม่พร้อมทำค่ะ ยังรุ่นรุ่นวัยรุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ดเดือนค่ะ
หกเจ็ดเดือน
ค่ะ
ราคาเป็นไงคะถ้าสีนี้
อ่า แปดร้อยบาทค่ะ
แปดร้อยค่ะ
ค่ะ
เขาจะเข้ากล้องกันอย่างเดียวเลยแต่ละตัว
จ้า
<laughs> ไม่ยอมถอยเลย
ไม่กลัวค่ะ
เล่นชิงช้า
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยใช่ไหมค่ะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ นี่ไง <laughs> พยายามจะถ่ายนะ
ค่ะ
มากันเต็มเลย <laughs> ค่ะ ประมาณอายุเท่าไหร่กับพี่ cockatiel ถึงจะเริ่มให้ลูกได้อะค่ะ
ก็ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
ประมาณปีนะ เจ็ดแปดเดือน เก้าเดือนนี้เริ่มเข้าคู่ได้แล้วนะ
ก็ได้ค่ะถ้าถ้าสมบูรณ์มากก็จะมีลูกเร็วกว่าปกตินิดนึงค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าปีหนึ่งก็ดีใช่ไหม
ปีหนึ่งก็กำลังดีค่ะ
สมบูรณ์เต็มที่
ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะให้ลูกกันได้ตลอดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ออกลูกบ่อยค่ะ
ค่ะ มากน้อยก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อ่า ringneck โตพร้อมทำค่ะ
ค่ะ
เป็น blue turquoise ค่ะ
คู่กันไหมพี่ เป็นเพศผู้กับเพศเมียคู่กัน
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ โตพร้อมทำแล้วนะ
ค่ะ นกสองปีค่ะ
ค่ะ
สองปีกว่าๆแล้ว
ราคายังไงอะพี่สีนี้
ราคาอ่าหมื่นเก้าค่ะ
ค่ะ ฤดูกาลนี้นี่ถ้ารับคู่นี้ไปนี่เตรียมรังเพาะได้เลยไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใส่รังคอได้เลยค่ะ
น่าจะมีสิทธิ์ได้ลูก
ใช่ค่ะฤดูนี้แหละค่ะน่า
ต้นปีหรือปลายปีนี้นะ
ค่ะ น่าจะแบบ ช้าสุดก็น่าจะหกเดือนนะคะ
อ่า เพราะว่าเขาไปใหม่นี่เขาก็ต้องไปปรับสภาพเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะพื้นที่ใหม่กรงใหม่บ้านใหม่
ไปบ้านใหม่ ค่ะ แต่กินเก่งค่ะ กินเก่ง
อ่ากินเก่ง
ไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
หมื่นเก้าค่ะ
หมื่นเก้า
ค่ะ ค่ะ อันนี้นกแก้ว ringneck สีเขียวนะคะ เพศเมียค่ะ เช็คเพศแล้วค่ะ
ค่ะ
ราคา สามพันห้าร้อย ค่ะ
สามพันห้า เพศเมีย
ค่ะ ค่ะ นกอายุปีกว่าค่ะ
หางยาวนะ
ค่ะ นกอายุปีกว่าค่ะ
ค่ะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลยนะเนี่ย <laughs> ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆก็จะตกใจนิดนึง
ค่ะ
มีสองตัวเหรอครับ
อ่า อีกตัวหนึ่งเป็นเพศผู้ค่ะ อันนี้เกือบสองปีแล้วค่ะ
อุ้ย ค่ะ
พอดีตอนจับหางหลุดนิดนึงหางยาว
อ่า
หางเส้นยาวหักค่ะ
อ่า
ขึ้นใหม่แล้วค่ะ
ค่ะ กำลังขึ้น
ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคา สามพันห้าร้อย เท่ากันค่ะ แต่ถ้าซื้อคู่กันคู่นี้ก็ราคาลดได้อีกนะคะ
จับคู่ได้นะเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้อ่า green cheek green fallow นะคะ
ค่ะ
อายุเอ่อแปดเก้าเดือนแล้วค่ะ
มองกล้องใหญ่เลยนิ่งอยู่หรือเปล่าลูก
ค่ะแปดเก้าเดือน เพศผู้เช็คเพศแล้วค่ะ
แปดเก้าเดือน ค่ะ เช็คเพศแล้วนะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา สามพันห้าร้อย ค่ะ
สามพันห้า
ไม่แพงนะคะ
ค่ะ <laughs> พร้อมเช็คเพศให้แล้วนะ
สวยค่ะใช่ค่ะ เช็คเพศให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ วันนี้ไม่เจอซันนกโต ไม่เจออะไรเลย
หมดเลยค่ะเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งค่ะ
หมดเลย ค่ะ ลูกค้ามาเหมาไปหมดร้านเลย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ค่ะมีค่ะ
ค่ะ พี่ปัจจุบันนี้ sun conure นกโตพร้อมทำมาเป็นคู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
หมื่นหนึ่งห้าร้อยค่ะ
หมื่นหนึ่งห้าร้อยแต่วันนี้ไม่เห็นสักตัวเลย
ใช่ ค่ะ หมด
ไปหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วจะมีเข้ามาอีกไหมเป็นคู่
มีค่ะมีค่ะ มี
ค่ะ ถ้าเป็น sun นกโตพร้อมทำนะ
ค่ะแล้วก็จะมีนกเศษค่ะ
อ่า เศษเท่าไหร่
นกเศษ เศษผู้เศษเมียค่ะ
อ่า ถ้าเศษผู้เศษเมียเท่าไหร่พี่
ถ้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราดูราคาอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า ค่ะ ราคาก็มีขึ้นมีลง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทางร้านก็มีอาหารอุปกรณ์ แล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงเบื้องต้น
ค่ะ
อาหารเบื้องต้นค่ะ จะมีแพ็คเล็กๆอย่างที่ลูกค้าใช้หลายอย่างซื้อแบบละนิดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของเล่นค่ะ ของเล่นใส่กรง
เต็ม ค่ะ เยอะมากเต็มเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ก็จะมีอาหารเสริม
ค่ะ
บำรุง กินบำรุง millet spray
ค่ะ
แคลเซียมค่ะ แล้วก็แบ่งขายกระปุกเล็กๆค่ะ ลูกค้าใช้เลี้ยงน้อยก็ซื้อน้อยได้ค่ะ
ค่ะ มีแบบเล็กด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็มีห่วงเปิดสายจูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ รับเช็คเพศด้วย
ค่ะ รับเช็คเพศด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของเล่นเหมือนในกรงเลยนะคะ
ค่ะ
คอนเล็ก คอนชิงช้าเล็กกับคอนชิงช้าใหญ่ค่ะ ลูกค้ามาเลือกซื้อได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ถ้วยน้ำถ้วยอาหารใช่ไหมเนี่ยพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีของเล่นมาแบบใหม่ๆก็มีนะคะ
ราคา ค่ะ ของเล่นมาใหม่ๆ
ใช่ค่ะกระจกยืนนกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีคอนคอนยืนเชื่องค่ะ
ค่ะ
น่ารัก อันนี้แทะเล่นค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบ อันนี้แทะได้
น่ารักใช่ค่ะยืน
เป็นแคลเซียมเหรอคะ
ใช่เอาไว้เอาไว้ฝนฝนปากฝนเล็บค่ะ
อ๋อ แล้วเขากินได้ไหม
ไม่กินค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แคลเซียม
ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบรับค่ะใช่แบบรับ
อ๋อรับเฉยๆ
รับปากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยืนฝึกนกเชื่องตรงนี้ได้ค่ะ ฝึกคอแบ็กได้
ค่ะ อ่า มีเยอะเลยอ่ะ
จ้า
อันนี้คืออะไรพี่แก้วอาหาร
อ่า อันนี้ถ้วยอาหารเป็นสแตนเลสค่ะสำหรับนกที่เก่งที่สามารถคว่ำชามได้ค่ะ
ถ้วยอาหาร อ๋อ <laughs>
อ่า ก็จะใช้แบบนี้ค่ะ จะได้คว่ำไม่ได้ค่ะแล้วก็หล่นหล่นก็ไม่แตกค่ะ
ค่ะ อ๋อราคาเท่าไหร่อ่ะ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ่า จะ จะราคา ถ้า ถ้าแบบนี้ก็จะราคาถูกลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี้เป็นกระเบื้องเซรามิกเคลือบค่ะ
อ่า
อันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าทำหล่นก็แตกนะคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs>
อันนี้มีอะไรอีกบ้างคะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็จะมี ของเล่นค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคอนยาวเหน็บกรงแล้วก็ตะกร้า
ค่ะ
แขวนไว้ให้นกเล่นค่ะ นอนก็ได้ค่ะ
เยอะเลยอ่ะน่ารักอ่ะ <laughs> เห็นตะกร้าแล้วหนูนึกเอาไปใส่ไข่
ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีกระชู้นอนน่ารัก
ค่ะ
เข้าไปมุดนอนข้างในได้ค่ะ มีที่นอนแถมให้ค่ะ
นกฟินเหรอ
นกเล็กๆได้ได้ทุกชนิดเลยค่ะค่ะ
กระจอกชวา อ่าซีบ้า
ค่ะ
ค่ะ อันนู้นเต็มเลย
ถ้า ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็เอ่อเป็นตะกร้านอนอย่างนี้ได้ค่ะน่ารัก
ค่ะอ่า เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ร้อยสามสิบบาทค่ะ
ค่ะ เยอะเลยอ่ะข้างในอีกเยอะเลย
ค่ะมีหลายแบบมาเลือกดูได้เลยค่ะ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่
เปิดทุกวันค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะ
ร้านเปิดทุกวัน
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ห้าห้าเจ็ดห้า ค่ะ
ค่ะ
ร้านพี่อั๋นนะคะ
ค่ะ ก็จะอยู่ซอยเดียวกับร้านลุงชัยเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เยื้องๆกันค่ะ
ค่ะเยื้องๆกันค่ะ อาหารนก อุปกรณ์การเลี้ยงการเล่นครบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ